สวัสดีครับโอเค ตอนนี้เราพา เต้เดี๋ยวนะน้องตอนนี้ก็เข้าไป ทำธุระกับแม่ก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ โรบินสันมาดูไดโนเสาร์
โรบินสัน ชัยภูมิมาดูไดโนเสาร์ อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวขอมุมสูงหน่อย ปื๊ดไหนวะไหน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 
นี่ เขียวๆจะไปไหนเรา
หมุนไปทั่วเลยโอเคก็ เนี่ยไอ้รั้วเขียวๆเนี่ยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่า ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะแต่ถ้าขอให้ถ่ายเราจะพาทุกท่านไปชม โรบินสันพามไดโนเสาร์ <laughs> ที่โรบินสันโอเค นะ
โรบินสันที่ไดโนเสาร์เนี่ย
โอเค ก็เดี๋ยวไปติดตามครับโอเคป่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมินะครับ นี่เริ่มมีไฟประดับแล้วเราไปดูซุ้มนี้ก่อน ระหว่างรอ นี่ครับ2ถึง นี่ตามป้ายนี่เลย2ถึง12 ธันวาคม 64 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมินะครับสถานีไดโนเสาร์ station <laughs> โอเคตอนนี้จะพาเพื่อนๆไปไหน
ไปดูไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มันอยู่ที่
ที่ไหนไม่รู้ไปดูเลยไปลุย
ไดโนเสาร์ตัวนี้คนกินได้
โอ้โหตัวนี้ว้าวว่าแล้วกำลังจะถามเลยว่าน้ำอะไร <laughs> โอ้มันพ่น แอลกอฮอล์โอ้โหนี่ครับ ดูครับดูครับเดี๋ยวเขาจะพ่นละ พ่นฟีดพ่นฟีด อ้าว น้ำหมดเหรอ อ๋อ โอ้โหคุณแม่หางานยากคุณแม่ออกมาจากไข่ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ไม่รู้ชื่อแต่ตัวนั้น
ไม่รู้ชื่อโอเคมันคือไดโนเสาร์ ไหนทีเล็กทีเล็ก โอ้ยพาไปดูเลยพาไปดูเลย นี่ทีเล็ก โอ้นี่คือทีเล็ก ว้าว นี่คือทีเล็ก
ถ่ายแล้วนะ
ทุกคนหันมา เมื่อกี้คุณแม่เข้าไปอยู่ในไข่มา อันไหนเอ่ย
เฮ้ย ตัวนี้มีหางไหม
โอ้โห ตอนนี้คือแบบ ไปแบบไม่ทันลูกแล้ว โอเคครับ อ่านชื่อให้เพื่อนๆฟังด้วย
มันห่วงไข่ สเตโกโซรัสสเตโกโซรัส ไม่ได้โกหกอ่ะ
ไปดูตัวนี้
นี่ครับ นี่ ว้าว โผล่หน้ามาหน่อย เย้ นี่คือพันธุ์อะไร
พันมนุษย์
พันธุ์มนุษย์ <laughs> ว้าว
ตายเลย
ไหนบอกจระเข้ฟาดหาง
ถ้ามาดูตัวนี้ตัวอย่างใหญ่เล้ย
โอ ตัวยังใหญ่เลย ไปยืนแล้วหันหน้ามา ยืนหันหน้ามา อ่ะแม่จ๋าเข้าไปด้วย เดี๋ยวนะ
ได้อีกนิดเดียวเต้
มันหาตีกล้องโอ้ย เกือบ เฮ้ยเกือบ
ตัวนี้ชื่อว่าสไปโนซอรัส
ชื่ออะไรนะครับ
โอ้หงาย
สไปโนโซลัส อ๋ออันนี้ตัวใหญ่นี่สไปโนโซลัส อะไรนะลูกอะไรนะ
ชื่อว่าคาราซอ โลโพ อะไรไม่รู้
ลิโพ โอ้เอางี้ครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนอ่านเองเลยครับผม นี่ครับนี่คือชื่อพันธุ์คาราซอโลฟิฟัสอะไรวะเนี่ยอ๋อฟัสโอเค ตามนี้นะครับชื่อเขา นี่ครับตัวประมาณนี้เลย นี่
ทุกคนมาดูตัวนี้เร็ว
อ๋อตัวนี้ที่มีหงอนไปข้างหลัง แล้วทำไมตัวนี้ไม่มีหงอนไปข้างหลังอ่ะ
มันน่าจะเป็นตัวผู้
อ๋อตัวผู้กับตัวเมียหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูชื่อเขาก่อน
ไม่ใช่คนละพันเลย
โอ้คนละสายพันธุ์อันนี้คนละสายพันธุ์ นี่ตัวนี้ที่มีปูดๆชื่อเขาคืออยู่นี่ นี่ครับ อ๋อ
ไดโนเสาร์ อยู่ในนั้นอะในสแลมอะ
เฮ้ยตัวนี้แม่ว้า ทีต้า
เสียงเหมือนวัว
ครับ กำลังหลับแล้ว โอ้ มันคือไดโนเสาร์อะไรเพื่อนๆเรามาดูชื่อเขา ปึ๊บนี่ครับ นี่คือชื่อของเขาครับ โอ้ สวยงามสวยงาม โอ้เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป ให้ดูลายข้าง
เดี๋ยว ดูหางมันไหมหางเป็นลูกตุ้ม
โอ้หางมันเป็น ลูกตุ้มใช่ไหมเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้โจมตีสัตว์ตัวอื่น
มันเก่งไหมตัวเนี้ย
เก่งหน่อยแต่ก็สู้แต่สู้ทีเล็กได้อยู่
อ๋อสู้ทีเล็กได้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โหสุดยอดแสดงว่าหางมันมีพลังมาก นี่ครับโอ้ยตัวมันใหญ่มาก
แล้วมันก็มีหนามตรงตัวด้วย
อ๋อหนามมันแข็งพี่โอ้ย เฮ้ย ไปดูดิ มันร้อง
ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ใช่ตัวนี้รายละเอียดดีมากไม่เคยเห็นด้วย
นี่สวยเลย
อ๋อพี่ต้ามาดูในภาพ มันตัวนี้เคยเห็นอยู่ไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
บาริออนิก บาริออนิก
โอ้ย
ชื่อบาเลออนิก
นี่ครับอันนี้ชื่อของเขา
เฮ้ย
เดี๋ยวมาดูชื่อของเขาครับเฉลย
บาริออนิก
บอดี้ออนิก โอ้ย มันกินหัวอาหารไหมเนี่ย
กินหัว
ตัวนี้เหมือนเป็นตัวใหม่สวยงาม
ดูสิมันไม่มีใครไปขี่หรอกมันก็เหมือนขี่ม้าย่องนะ
อุ้ยเนี่ย นี่ครับ นี่คือ big size โอ้ย
ยาวมาก คอยาวมีพวงมาลัยด้วย
คอยาวแล้วก็หางยาว
คอกับหางอันไหนยาวกัน ซอรัส
โอ้โห
น้องคอกับหางอันไหนยาวกัน
ยอดอะ
อันนี้ชื่อมาเมทิกซอรัส
คอ
ฮะ มันกินอะไรอยู่
เราไม่ กินหญ้า
กินหญ้า
ไม่ใช่
มันกินหญ้า
กินหญ้ากินพืช
มันกินหญ้า
เนี่ยครับเราเรียกแต่ไดโนเสาร์คอยาวคอยาวนี่มาดูชื่อเขา นี่ครับชื่อของเขา โอ้โหนี่ครับไดโนเสาร์คอยาว นี่เรามาเจอไข่ไดโนเสาร์
เอาขาขึ้นก่อนเอาขา
ไข่ไดโนเสาร์ โอ้โห กลายเป็นลูกไดโนเสาร์ไปแล้วตอนนี้
ไดโนเสาร์ออกมาแล้ว
เหมือนออกมาจากขนมปัง ดูครับคอยาว คอยาวเคี้ยวผัก ฮะ
พ่ออยากขี่ไดโนเสาร์
โอ้โห นี่ครับ เนี่ยสายพันธุ์นี้หรือเปล่าที่เขาเจอที่หนองบัวระเวอะ ใช่ไหมไอปากยาวมีปีก มันชื่ออะไรอ่ะก่อนที่จะไปดูป้ายเด็กๆรู้ไหม พี่เต้รู้ไหม
ไม่เคยรู้ชื่อเลย
ไม่เคยรู้ชื่อเลยเรียกมันแต่อะไร
ไดโนเสาร์บินได้
ไดโนเสาร์บินได้ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชื่อกันนี่นะครับสายพันธุ์นี้นะ
โนดอน เทราโนดอน่อ๋อเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้จัก
นี สายพันธุ์นี้ เนี่ยมันเหมือนค้างคาวเลยอะ
เทราโน
ใช่
ทีนี้เดี๋ยวพ่อจะให้มันขยับหน่อย
ดอน มันค้างคืน
ให้มันขยับหน่อย อ้าวไหนอะ นิ่งไปแล้วทานหมด โอเคครับ
ฮัลโหล
นี่คือชื่อของเขา
เย้ขยับแล้วขยับแล้ว
นี่คือชื่อของเขาครับ อ๋อ
ขยับแล้วเป็นอาหารมันเลยขยับหัว
เดี๋ยว
ขยับหัวปีกขยับได้ไหมใครไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย ลมพัดเอาเหรอ
โอ้ พยัก
เฮ้ยมันขยับหัวพร้อมกันเลย
มันพยักหัวเรียก
ใส่มันจะเป็นไทรอยด์ สั่นเยอะ
มันพยักหัวใส่เราอ่ะเรายังไงดีเราจะไปไหม
เออ
มันพยักหัวเรียกงองงองอันนี้สายพันธุ์อะไรครับเนี่ยพยักหัวอยู่
สายพันธุ์หมู
หมูโซไล
ตรงนั้นแล้วมันออกมา มันกำลังสลบอยู่ ไดโนเสาร์ ฝั่งนี้
โอ้
เสียงตัวนี้น่ากลัวแต่ดูหน้ามันน่ารักมากเลย
มันดูน่ารักมากเลย
แต่มันตัวเสียงน่ากลัวนะ เอ้ามันไม่ขยับ
มันเหมือนตัวอะไรเฮ้ยจะกระโดดแล้วจะกระโดดแล้ว มันหมอบมันหมอบมันหมอบเดี๋ยวมันจะโยก
มันสั่นเลย
มันหนาว มันเหมือนอะไร
เหมือนตัว ใช่เหมือนแรดไม่มีเขา
แรด แรดไม่มีเขา <coughs> มันชื่ออะไรเอ่ย
ไม่รู้ว่าชื่อมันบังไว้
ชื่ออยู่นั่น เพื่อนๆไปซูมดูเอานะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ขยับไปลูก นี่เครื่องอะไรอยู่
เซนเซอร์เซนเซอร์
เชื่อเวลาเรามายืนตรงนี้มันจะขยับ
เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อุ้ยแม่ หายใจท้องท้องหายใจด้วย ใช่ตัวนี้มันหายใจด้วย
หายใจด้วยเหรอ
ใช่ ท้องมันขยับ
โอ้
ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กๆบอกว่ามันหายใจได้ด้วย จริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวสังเกตตรงท้องนะ โอ้ทำเหมือนมากอ่ะหายใจด้วย
หายใจดีเว้ย
หายใจดิ ดูครับดูครับท้องกระเพื่อมโอ้หายใจคือคักคือคัก โอ
หายใจเดี๋ยวก็ตายหรอกมีตัวใหญ่กว่า
้ ทำน่ารักมากเลย ตัวนี้มีลายตัวนู้นไม่มีลายแต่ดูน่ารัก
ตัวนี้หัวสวยมาก อย่างกับกิ้งก่าเลย
ครับ มีตัวไหนนะ
เหลืออีกตัวหนึ่งมันมีนอนป่วยอยู่
มันนอนป่วย
ใช่
มันเป็นอะไรอ่ะ
เราต้องไปดูก่อน
โอ้โหมันสวยมากเลยอ่ะฟันมันอ่ะ
ลายสวยมาก
เออ เหมือน
มันลืมตาไม่ขึ้นแล้ว
มันหาวอ่ะ เหมือนเวลามันง่วงอ่ะ
เนี่ย หลับตา
ดูครับดูครับเขาจะอ้าปาก
เฮ้ยปากมันถึงพื้นเลย ลืมตาไม่ขึ้นเลย หลับเรียบร้อย
นี่ครับตัวนี้เรายังไม่รู้ชื่อเลย มันเป็นไซส์ใหญ่มาก
พาราซอ โลฟัส
อะไรโลฟัสอีกแล้ว อ่านถูกหรือเปล่า
ก็เหมือนตัวนั้นเลยก็เหมือน
ไปดูครับไปดู นี่ครับนี่คือชื่อของเขาตัวนี้ครับ
มันไงก็ตัวนั้นแหละ
อ๋อแต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่
แล้วก็อ่านแล้วไง ใช่ตัวใหญ่
อุปกรณ์เสริมเข้ามาอีกแล้วครับ
นี่มันกำลังนอนป่วยอยู่
อ๋อ ของฝากด้วยนี่ครับไดโนเสาร์แล้วก็ซื้อตั๋วขี่ไดโนเสาร์ นี่ด้านในนี่เลย
ไอ้ยาจัง
โอเค <laughs> อ๋อ
ใช่ไหมแม่
ไดโนเสาร์ตัวนี้ประหยัดไฟ ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์อะไรเลย
ไม่ขยับ
<laughs> มันนอนไปแล้ว นี่มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรไปดูดิ นี่
ไปหยิบให้ไดโนเสาร์ล้างหน้าไป
นะครับนี่ครับตัวที่นอนอยู่นะครับ มีเขาด้วย
ให้มันล้างรถค่ะ
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ถ่ายตอนมาฉีดน้ำดิ เปียกเลย
ถึงกับเปียกเลยทีเดียว
แม่จับดู
มา
เขามองไว้ใจอย่างน่ากลัวมากเลย ฟันมันอ่ะ ใช่มันเหมือนมันกำลังกินเราแล้วมันน่ากลัวมาก
โอ้ระวังไดโนเสาร์กัดจริงเหรอ
ฟันคมจริงนะเนี่ย
เฮ้ยจริงๆอ่ะ นี่ระวังไดโนเสาร์กัดห้ามจับ เดี๋ยวเราไปดู วันนี้เราจะมาตรวจฟันไดโนเสาร์กัน
เฮ้ยฟันไดโนเสาร์มีคราบเลือดด้วย ลองดูดีๆมีคราบเลือดด้วย
จริงเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ดีๆดิเหยียดสายดิ
จะตรวจฟันมาโถ
อาปาก เย้ เย้ เย้
ลองให้มันกัดดิฟันมันจะโงกไหม อ้าว
เดี๋ยวเรามา
เฮ้ยลองจับฟันมันดูดิ
ตรวจภายในก่อน งัดกล้องหลุดซะละ ครับ
นั่นน่ะตรงนั้นมีคราบเลือดด้วย พ่อจะให้มันงับแล้วนะ นั่นตรงข้างๆมีคราบเลือดด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ตรวจไม่ตรวจไม่ตรวจ
งับ งับ
ไม่ตรวจฟันไม่ตรวจ
งับ
งา ไปบอกไม่ตรวจไงไว้ มันบ่นให้พ่อดิ ใช่ไหมแม่ มันบอกไม่ตรวจไม่ตรวจไงไว้
ไปไหนมา
กระต้นตัวนั้นน่ะ
ตกลงทีเล็กมันขยับไหมเนี่ย
ไม่มันยังไม่ขยับต้องดู
อันไหน raptor นะ
ตัวเล็กๆ3ตัวตัวตรงกลางอ่ะมันเป็น
บูเหรอ
ใช่มันชื่อบลูในเรื่องภาค
อ๋อ
แล้วก็มองน้อง
อ๋อนี่ครับ raptor อ๋อนี่ไง raptor
ตัวนี้
นี่ครับ
ใช่เพราะมันเป็นพระเอกไดโนเสาร์
อ๋อ
เป็นไดโนเสาร์ที่เป็น พระเอก
มันลุมเหรอ อ๋อ ที่มาของคำว่า หมูหมา
หมาหมู
โอ โอเค ตอนนี้เราก็มาหยุดอยู่ที่ ฝูงอะไรนะแรปเตอร์กับ ทีเล็ก
ทีเล็ก ที่เล็ก
ที่ดูเหมือนว่าจะท้าตีกันอยู่นะ นี่ครับ
ขาตี
โอ้นี่ครับ
ทีเล็กนะเอ้ยไม่ใช่แรปเตอร์นะกับชีต้านะท้ากัน
แรปเตอร์ชีต้าครับดูครับ ดูครับตอนนี้เด็กๆก็สนุกสนานเป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศให้เพื่อนๆฟังดิ
สนุกมาก
สนุกมากนานๆก็ได้ดูทีเนาะ
ใช่และตื่นเต้น
แล้ว ตื่นเต้น
เราไม่ได้
อากาศ มาดูตอนค่ำๆอย่างนี้เป็นไงบ้าง
สงสัยเครื่องมันเย็นสตาร์ทไม่ติด
มาดูตอนค่ำๆอย่างนี้ไม่ร้อนด้วยใช่ไหม
ได้
ปิด3 ทุ่มนะปิด3 ทุ่มแต่เดี๋ยวไปออกไปแล้วจะถามว่าเขาเปิดกี่โมงโอเคป่ะ ชวนเพื่อนๆมาดู
แต่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะทุกคน
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
เสาร์อาทิตย์นี้ ต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้นี่ นั่งดีกว่าโอเค
เสาร์อาทิตย์นะ10 โมงถึง3 ทุ่ม
10 โมงถึง3 ทุ่มนะครับต่ำกว่า90 เซนเข้าฟรีต่ำกว่า120 30 บาทหรือไงนี่แหละประมาณนี้แหละแล้วก็ราคา standard นะครับผมคือ70 บาท นะครับ10 โมงถึง3 ทุ่ม นะครับ ก็2 ถึง 12ยังเหลืออีก2 วันนะครับยังเหลืออีก2วันเสาร์อาทิตย์นี้เด็กๆผู้ปกครอง ไม่อยากพาเด็กๆไปเที่ยวไหนไกลก็แวะมาได้นะครับที่ลานจอดโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับผม อีก2 วันเท่านั้นเสาร์อาทิตย์นี้โอเคแล้วเดี๋ยว เราจะพาเด็กๆไปดูวันอื่นต่อ สนุกไหมสนุกไหม
สน
สุนุกโอเคบ๊ายบายเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับลา
ก บ๊ายบา ย
ตรงนี้เป็นโซนที่ สามารถขึ้นไปขี่ได้นะครับผม โอเคเสร็จสิ้นภารกิจ เด็กๆสนุกสนาน ป่ะ โอเค ทางนี้ นี่อันนี้หนีไปเข้าทางออกนะ โอเคนี่นะครับนี่มีที่วัดส่วนสูง โอเคนี่เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับอัตราการเข้าชม ตามนี้เลย ผู้ใหญ่70นี่ครับเด็ก70เด็กสูงอายุ ส่วนสูง90ถึง120เซน30 บาทต่ำกว่า90เซนฟรีนี่ครับโอ้นี่ครับเสียตังค์ทั้งครอบครัว
นอนลงดิ
โอเค วัดแนวนอนได้ไหม โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย